เตะเลยครับ kick off เตะเลย อย่าเพิ่งเตะบ้านี่นี่คุณสาธิตนะ เดี๋ยวเซ็นเซอร์โอ้ เซ็นเซอร์จับกำลังออกแล้วออกอ่ะคุณแน็กออกข้างนิดนึงออกข้างก่อน อ่ะวางบอลนี่เตะเลยเตะเลย คิกเลยเย้ ไปแล้วหนึ่งลูกเตะต่อเตะต่อเตะต่อ เตะเตะ เตะเตะเลยเตะ ไอ เวลาหมดเวลาหมดเอาใหม่เอาใหม่ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราเข้าใจตรงกันเนาะเดี๋ยวเรายืน center ตรงนี้เดี๋ยวเราพอเวลาเริ่มนับถอยหลัง เห็นลูกบอลที่มันไปอยู่ที่จออย่างเงี้ยเราใช้เตะเอา โอเคนะเตะเลยเตะเลยต่อต่อ เตะต่อเตะต่อ เฮ้ยเตะต่อหนึ่งลูกแล้วเตะต่อเตะต่อเตะต่อไปซ้ายเฮ้ย ซ้ายขวาซ้ายขวาได้หมดเลยเฮ้ยเตะต่อเตะต่อเตะต่อ เตะเฮ้ยไปแล้วครับซ้ายซ้าย เฮ้ย ไปต่อยิบ เดี๋ยวเราเวลา10 วิ10 วิไปต่อไปต่อเย้ ยาวๆยาวๆครับยาวๆ ชายหญิงคุณกามินครับ ตอนนี้ย่าหายไปแล้วนะครับ คุณแน็กลองไหม กามินปูทางมาแล้วกี่ลูกแล้วเมื่อกี้เนี้ย ดูไม่ทันเลยไปเข้าโกลทุกลูกเลย ร้อย ขอไมค์ตัวนี้ส่งมาเลยฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมใช้ไมค์อีกด้านหนึ่งอ่ะคุณแน็กเตรียมตัวรอไว้เลยที่ center เราจะไม่ขยับเข้าไปนะฮะคุณแน็ก play game
ใจจะขาดเลยไม่ได้พูด ขอยืมไมค์ด้วยขอยืมไมค์ด้วยเดี๋ยวไม่คุยกันพอเห็นราคาปุ๊บนะครับผม ไม่กล้า
เล่นได้เลยครับซ้ายด้วยขวาด้วยได้หมดเลยคลิกซ้ายคลิกขวาได้เลยไปเลยไปเลยครับเวลาเดินโอ้โห17 วินาที16 15ต่อเนื่องครับต่อเนื่องไป ผมแนะนำซ้ายสุดขวาสุดเลยเอาให้ได้10 กว่าวิครับนี่ซ้ายซ้ายซ้ายเขาเซแล้วไปซ้าย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขวาขวา อย่าให้ตั้งตัวได้ไปไป เธออย่ายอมแพ้
ยากจังเลย
สกอร์ศูนย์นะ น่ารักมากพร้อมแล้ว play game ได้เลยฮะ นี่ <laughs> ชอบท่าแดนนะ ขึ้นนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะ นี่รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บแล้วค้างไว้นะ โอเคเดี๋ยวเราสักครู่นะเราสักครู่นะคะได้แล้วได้แล้วได้แล้วขยับขวานิดนึงครับ right โอเค พร้อมแล้วนะ รอสัญญาณนะ 40 วินาทีโอ้โห มีการแบบว่าแข่งกันดูนะ เอาจริงนะครับรอบนี้พร้อมแล้ว ยังไม่เหนื่อยนะครับไปยาวๆซ้าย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  right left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  left right right left เออ เออเออเออ ขอเสียงแบบเงียบๆพร้อมแล้วครับ ยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้นพร้อมแล้ว40 วินาทีลุย go เอาใหม่ยกมือขึ้นยกมือขึ้นมาโอเคพร้อมแล้วลุยต่อครับไปเลยไปเลย นักเตะยอดเยี่ยมให้กับคุณเลยธรรมดามากสำหรับแบบสกอร์สำหรับคุณแบบนี้
ถ้าผู้จัดการผมอยู่นะยิ่งกว่านี้
นี่
ต้องบอกว่า
เก่งไหมเก่งไหม เก่งมากเลยนะฮะอ่ะพอแบบขอปากซึ่งไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมครับ
เหนื่อย
เอาอย่างนี้ครับเราได้สนุกสนานกับเกม Super Match Super Save กันแล้วแล้ววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแฟนคลับแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะพาคุณแน็กกับคุณกามินเนี่ยไปดูเทคโนโลยีเรื่องของภาพและเสียงกันแป๊บนึงเดี๋ยวเรากลับมานะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเท้าแบบ
ครับหน้าเดินไม่ได้
ฟรีคิกมาก
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอเคไหมฮะ โอเคนะสนุกไหม สนุกมากและสกอร์ที่เขาทำได้คือเท่าไหร่นะ
Why here ทุกคน Here มาก
19
อยู่มาทีม ก็ มี zero
10 0 0 and 19
ขอทีได้ไหมพี่
นะได้
ไม่ต้องเชียร์ผมนะผมอยากเตะ
อ่ะ
ผมไม่เข้าใจว่ามีคนโกงอยู่ในจอเนี่ย
แล้ว ไม่มีฮะ
ไม่เตะเข้าทุกอันเลยอะ
มันอยู่ที่เทคนิคแล้วมันมีเทคนิคก็คือการที่คุณแบบว่าพอโกนะเขาหลบไหนคุณก็เสียบด้านตรงข้ามไปเลย
แต่ว่าตอนนี้ผมต้องขอยืมมือก่อนนะ
ได้ฮะอ่ะเป็นรอบสุดท้ายนะเดี๋ยวเราจะได้ลุยกันต่อนะฮะโอ้เชียร์มันมาก19นะครับ play เกมช้าช้า
ต้องมือพี่อะไรไม่ติดมือผมนะ
เดี๋ยวสักครู่ผมขอยืมแบบแผ่นนะแป๊บนึงนะ เนี่ยขนาดแบบ
ขนาดไม่
เตะมั่วๆนะเนี่ย
ได้เอาขาที่สามมาช่วยแล้วเนี่ย
นี่ถ้าขาที่สามนี่สกอร์จะ
มันทะลุร้อยพี่
มันทะลุร้อย แค่นี้ก็ได้เห็นทักษะแบบไม่ธรรมดาแล้วนะ
นี่ถ้าตั้งใจเนี่ย
26นะ